เพราะฉะนั้นธรรมชาติของจิตนั้นถ้าไม่มีอะไรมารบกวนมันจะใสประภัสสร ลองคิดดูสิถ้าเรานอนเต็มตาตื่นขึ้นมาไม่ปวดไม่เมื่อยไม่น้อยใจไม่เสียใจไม่โกรธใครอยู่จิตเราจะใสตอนนั้น แต่เราถูกโปรแกรมว่าห้ามขาดสติ ถ้าขาดสติความหลงติดยึดในความเป็นตัวกูของกูจะคอยกระโดดเกาะและได้โปรดทราบด้วยว่าความติดยึดในความเป็นตัวกูของกูก็เหมือนทุกอย่างที่ถูกสร้างในโลกนี้คือมีมากกว่าหนึ่งฟาก ความติดยึดในฟากสร้างสรรค์ได้ไหมมีไหม ทำให้เราพัฒนาได้ไหมทำให้เราสร้างสรรค์ได้ไหมแต่ความติดยึดในฟากโง่มีไหม ทำให้เราทำลายล้างกันมีไหม ฉะนั้นฝากโง่ของความติดยึดทางพุทธเรียกว่ากิเลส กิเลสมีกี่ตัวครับผม อุตส่าห์ใบ้ขนาดนี้ยังไม่ยกมืออีก ไม่ยกมือก็คนที่ตอบว่าสามได้ไปแล้ว ได้แก่อะไรครับเร็วใครยังไม่ได้รางวัลยก ใครยังไม่ได้รางวัลยก โลภโกรธหลงตัวไหนร้ายที่สุดครับ ผมจะให้เฉพาะคนยกมือนะเว้ยถ้าไม่ยกมือ โลภ หลง โกรธ มีถูกคนหนึ่งคือหลงหลงโง่ไม่รู้อวิชชาโมหะมืดบอดอุปทานตัวเดียวกันตัวหลงตัวโง่ตัวโมหะตัวเดียวกันนะตัวนี้ตัวร้ายที่สุดเลยเพราะโง่ใช่ไหมเราถึงโลภอะ แล้วเมื่อโลภแล้วไม่ได้ตามที่โลภเราจะโกรธไหม เห็นไหมตัวหลง ปกติจิตมันใสถ้าเผลอปั๊บความติดยึดในความเป็นตัวกูของกูกระโดดเกาะเวลามันกระโดดเกาะมันไม่เลือกฟากดีฟากฉลาดฟากเลวฟากโง่หรอกมันมาทั้งชุดกิเลสมันมาด้วยเห็นไหมเพื่อให้เราอยากมีลูกกูและหลานกูสืบทอดต่อไป ฉะนั้นความติดยึดก็มีทั้งสองฟากคือฟากดีกับฟากเลวฟากฉลาดฟากโง่เพราะฉะนั้นจิตปกติมันจะใสประภัสสรถ้าไม่มีอะไรมารบกวนเนื่องจากสติคุมอยู่ แต่จำไว้นะคนเราถูกโปรแกรมไว้ว่าห้ามขาดสติทีเดียว ถ้าขาดสติเมื่อไหร่ ตัวโปรแกรมโง่รวมทั้งตัวกิเลสด้วยเนี่ยความหลงติดยึดในความเป็นตัวกูของกูจะคอยกระโดดเกาะเพื่อให้เราอยากมีลูกกูและหลานกู แล้วจิตจะใสได้ไงอ่ะแน่ หลักปฏิบัติของพุทธศาสนิกชน3ข้อไง ก็คือละชั่วทำดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์เบิกบานด้วยปัญญา เห็นหรือยัง ตอนนี้เริ่มเข้าใจหรือยังว่าทำไม3ข้อนี้จึงสำคัญมาก คุณต้องละชั่วคุณต้องทำดีแต่2ข้อแรกไม่พอนะ คุณต้องชำระจิตให้บริสุทธิ์ด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นพอสติมาปัญญาเกิดถ้า กิเลสคือความมืด ปัญญาคือแสงสว่าง แล้วปัญญาตัวไหนล่ะ ปัญญาแห่งการเข้าถึงความเป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตานั่นเอง โอเคไหมฉะนั้นวันนี้ผมได้พูดตัวไตรลักษณ์ให้เราเห็นชัดๆแล้วถ้าเราฟังวันนี้เราเกิดปัญญาขึ้นมาเป็นไง จิตคุณอยู่ สติมาปัญญาเกิด พอมีปัญญาปั๊บจิตก็ใสบริสุทธิ์เหมือนเก่า เอาละ